ชุบ นี่คือหูฟังบลูทูธติดหมวกกันน็อกนะครับ วันนี้จะมารีวิว มันดีจริงไหม ราคาแค่ 600-700 เอง ดีไม่ดี คลิปนี้มีคำตอบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าของมันดีจริงไหมครับ
Fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views.
โอเคผมกราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง YCS Racing นะครับ ซึ่งวันนี้เปลี่ยนสถานที่รีวิวสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งมาอยู่ในห้องนอนของผมเองนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะทำงานตัดต่อคลิปนะครับ ใช้เล่นเกมใช้อะไรก็แล้วแต่ฮะ ก็ตรงนี้เลยนะครับโอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกครั้งเลยที่ผมต้องขอขอบคุณเลยคือท่านผู้ชมที่มีน้ำใจนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้ผมสรรหาหรือทำคลิปต่อๆไปนะครับ บางทีแบบยอดวิวน้อย คนไม่กดไลค์ คนไม่กดแชร์เนี่ย ผมก็อาจจะมีท้อเล็กน้อยนะครับผม แต่ต้องขอบคุณนะครับ ยังมีคนที่มีน้ำใจอยู่นะฮะ ที่คอยกดให้ผมนะครับ ส่วนใครที่อยากเข้ามาช่องผมก็ง่ายๆครับผม YCS Racing ตรงๆเลยพูดใส่ไมค์เลยครับ จะเจอช่องผมนะฮะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ แล้วก็จะเป็น EP ไหนก็ ตอนนี้ EP อยู่ที่ EP 19 นะครับ คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 20 แล้วนะฮะ สำหรับการเริ่มทำคลิปของผมนะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ติดตาม 368 คนนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะ แล้วเรื่องการแปลงรถนะครับ ที่เอา Z800 มาแปลงงบราคาประหยัดนะครับ งบไม่เกิน 20,000 ที่ผมตั้งไว้ในคลิปนะฮะ ไม่เกิน 20,000 นะครับ สนใจทักมาคุยกันได้นะครับ แล้วถ้าเกิดค่าของเนี่ย ตืดๆอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะลดค่าแรงผมให้อีกประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ 5 คันแรกเท่านั้นนะฮะ เรามาคุยกัน ลดให้ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ อยู่ที่วัสดุของลูกค้าเลือกใช้นะครับ ส่วนเรื่องการแปลงใครอยากดูก็มาดูได้นะครับ เป็น Z800 แปลงทรงสปอร์ต HP4 นะครับ งบประหยัดนะ EP 18 ของผมนะ เนี่ยใครอยากดูเข้ามาดูได้นะ ก็อาจจะขึ้นรูปสวยๆให้ดูไว้สักรูป2รูปนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดู ว่ามันสวยแค่ไหนเนี่ย ผมก็แปลงของผมไปแล้วก็ทำคลิปมา คนดูก็ 7,800 คนนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะ ขอบคุณครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชม ส่วนคลิปเนี้ยก็คือมันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ทุกคนพายุเข้าเยอะนะครับ หลังจากที่ชลบุรีได้ปลดน็อกดาวน์มาเล็กน้อยนะฮะ ก็เจอพายุครับ พวกเราก็เลยไม่ได้ขี่รถไปไหนกันมากมายนะครับ แต่มีเดือนเนี้ย เดือนตุลาป่ะ น่าจะเป็นเดือนตุลานะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมดูก่อน ถ้าเป็นเดือนตุลาวันที่ 10 นี้เราก็จะไปขี่รถเล่นที่วัดเขาตะแบกนะฮะ แต่ผมไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะครับ โอเคนั้นก็ข้ามเรื่องนั้นไป วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะฮะ เหมาะกับ biker ที่แบบ ไม่อยากลงทุนนะแค่อยากลองอ่ะ สำหรับผมก็เหมือนผมอะแค่อยากลองไม่อยากลงทุนแบบจริงจังอะ เพราะบางคนก็ใช้ตัว 3,000 5,000 7,000 8,000 10,000 ถึง 20,000 ก็มีนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นหูฟังบลูทูธนะครับ หูฟังบลูทูธเนี่ยมันมีข้อดีนะครับหนึ่งคือเราขี่รถเราฟังเพลงและยิ่งเราเปิด GPS เราจะได้ยินการพูดของ GPS ได้ชัดขึ้นนะครับดีกว่าไปใช้หูฟังที่แบบ
Okay.
ต่อเข้าตูดโทรศัพท์แล้ว เดินสายระยงระยางเข้ามาเนี่ย มันก็จะวุ่นวายนะครับตัวนี้สามารถ ฟังเพลงอะไรได้หมดนะครับผมเพราะว่าผมได้ทดลองใช้มาแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมา unbox ดูว่าข้างในมันมีอะไรมั่งไป แต่คือผมได้ทดลองใช้จริงๆแล้วฮะ เดี๋ยวจะมาพูดท้ายคลิปครับ <coughs> ก็ เรามาดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับผม นะ เขาก็จะเขียนเลยว่า wireless earphone นะครับซึ่งแปลว่าเป็นบลูทูธ เป็นหูฟังบลูทูธนะครับ ส่วนรุ่นเขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้เลยนะชัดหรือเปล่านะครับ BT-18 นะครับ
Okay.
ส่วนข้างกล่องก็จะเป็นให้ดูไมค์ฟังเพลงเชื่อมต่อมือถือแบตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่เขานะฮะก็ขอไม่พูดเยอะนะเพราะไม่ได้เก่งอังกฤษมากมาย ก็ ระยะความไกลของไวของบลูทูธนะผมให้สักประมาณสัก 1-5 เมตรดีกว่านะฮะความไกลประมาณนี้นะครับแล้วแต่สัญญาณนะแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะครับ 1,000 มิลลิแอมป์นะฮะ
Okay.
ผมเห็นเขาเขียนนะผมก็อ่านไปตามนี้นะครับ เขาบอกว่าแบตเตอรี่อ่ะเวลาเล่นอ่ะมันเขียนไว้อ่ะเล่นเวลาเล่นอ่ะ 4,000 ประมาณไอ้สีไม่ใช่ดิไม่ใช่ 4,000 ใน 4,000 ก็ดีไป 40 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม หลังจากทดลองใช้จริงไม่เคยใช้จนหมดนะครับมาถึงใช้ครั้งหนึ่งผมก็ชาร์จแล้วครับ ส่วนสีนะครับ สีอาจจะหารูปให้ดูนะถ้าหาเจอนะมีดำล้วนเลยนะฮะมีดำทอง แล้วก็มีเงินฟ้านะครับ มี3สี ส่วนตัวนี้ผมได้ผมเป็นคนชอบอะไรแบบโทนๆแบบอย่างนี้อยู่แล้วผมชอบสีดำผมก็เลยสั่งสีดำมานะครับไม่ Lazada Shopee ครับจำไม่ค่อยได้แล้วครับ ก็600 กว่าบาทนะครับไม่ถึง700นะฮะอาจจะรวมส่งอาจจะ700ผมก็จำไม่ได้แล้ว เพราะใช้มาเป็นเดือนแล้วเพิ่งจะมาเอามารีวิวนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยสภาพโดยรวมก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะแกะดูข้างในนะครับกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมมา เปิดกล่องเข้ามานะครับ ก็จะเจอ เป็นคู่มือ นะฮะก็จะบอกอะไรทั่วไปนะครับนี่ก็จะบอก ตัว ต้องไปดูเองครับผมก็ไม่อ่านไม่ค่อยเก่งและอ่านผิดไปมันก็จะดูไม่ดีนะครับก็เป็นคู่มือภาษาอังกฤษแล้วนะฮะ แต่ตัวนี้ผมสั่งจากจีนนะ
Okay.
ถ้าสั่งจากไทยก็จะแพงกว่า100-200ครับ มีนะ แต่ผมสั่งจากจีนรอมันแค่อาทิตย์เดียวฮะ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จแบตนะครับ ให้มาด้วยกันถึง2เส้นเลยนะฮะ โอเค ก็บางคนก็เอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ส่วนมากผมก็ใช้กับที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ครับ เลยไม่ได้แกะใช้อะไรมากมาย คู่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นตีนตุ๊กแกครับ แปะหูฟังนะฮะ มันจะมีหูฟังมาให้ เดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆ อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงนะฮะ เอาไว้ก่อน ส่วนถุงนี้ก็จะเป็นนี่ เป็นไมโครโฟนนะครับ กับหูฟังนะ มันจะเป็นตีนตุ๊กแกอย่างนี้ท่านผู้ชม นี่แปะเข้าไป แต่เอาไว้ในหัวไง เห็นไหม <coughs> อันนี้ก็วางไว้ก่อน <coughs> แล้วก็มีตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแกเนี่ย เอาไว้แปะกับเจ้านี่ นี่เขาให้มา2อัน เห็นไหม ให้มา2อันนะครับ ตัวมันเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ให้ตีนตุ๊กแกมาเพื่อความแน่นเข้าไปอีก เราแค่โยนเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันดูดเลยนะ เพราะมันเป็นแม่เหล็กนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยววางไว้ก่อน ให้อะไรมา ก็จะเป็น ตีนตุ๊กแกแปะหูฟังนะครับ สำรองนะครับ แล้วก็ฟองน้ำกันตัดลมนะ ฟองน้ำตัดลมของไมค์นะฮะ แล้วก็น็อตทั่วไปฮะ ส่วนตัวนี้เลยทีเด็ดเลย บางคนต่อปลั๊กเนี่ยครับ ไม่อยากเอามือมาปรับที่ข้างหูหมวกกันน็อกนึกออกไหมครับ ก็เอาตัวนี้ไปหนีบไปที่แฮนด์รถ นะฮะ หนีบไปที่แฮนด์รถ ก็จะมีปุ่ม เดี๋ยวต่อได้ครับใช้งานได้จริงนะฮะ ก็ลองดูแล้ว จะมีปุ่มบวก ปุ่มรับสายนะครับ ปุ่มลบเสียงครับ เพิ่มเสียงนะฮะ แล้วแต่คนจะใช้ครับ แต่ผมไม่จำเป็นครับ เพราะมันเป็นบลูทูธผมใช้มือปรับเอาได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปว่าถึงตอนนั้น ก็ไม่มีอะไรครับ สภาพกล่องก็มีแค่นี้ เรามาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันเลย เดี๋ยวกล่องไว้ กล่องไว้ตรงนี้ <coughs> เสียงไออาจจะรบกวนหน่อย ขอโทษด้วยนะครับ พอดีแบบ ไว้ไงดีวะ ไว้งี้มา <coughs> พอเรา ได้สภาพตัวเครื่องมานะครับ มันจะเป็นเหมือนสีดำ ยังไงเขาเรียกว่าอะไร เป็นดำเหมือนกับเป็นพลาสติกอะครับ มันก็คือพลาสติกนี่แหละ แต่มันเป็น ดำด้าน ผมพูดว่าเป็นดำด้านดีกว่านะครับ ส่วนสภาพนะครับ โดยรวมนะครับ ก็ดูเอานะครับ จะเขียนว่า wireless earphone นะครับ ซึ่ง แปลว่าหูฟังบลูทูธนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นของเขานะครับ BT-18 นะครับ เรามาพูดถึงปุ่มกันก่อน เรามาพูดถึงรูกันก่อน รูตรงเนี้ยเขาจะเขียนบอกไว้เลยครับผมว่าเสียบไมค์ตรงนี้ เสียบชาร์จแบตตรงนี้นะฮะ เขาจะมีภาพบอกไว้นะครับ ให้เราเสียบอันนี้ชาร์จแบต แล้วก็ต่อสาย รับสายกับแฮนด์รถอ่ะเนี่ยต่อตรงนี้นะ ส่วนนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก หูฟัง และก็ต่อไมค์นะครับจะมีมาให้ด้วยกัน3รูเชีย ส่วนมาพูดถึงเรื่องปุ่มนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิด เห็นไหม เสียงผมจะดังไปปะอันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะฮะ ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นปุ่มที่ว่าเขียนว่า Siri นะครับ เหมาะกับพวก iPhone หรือ Android ก็ได้นะครับ พอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นเมนู เหมือนกับว่า Siri ใน iPhone นะครับ ให้เราสั่งว่าเราอยากโทรหาเบอร์นี้นะ โทรหาพ่อแม่นะ อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะง่ายนะครับ กับพวก ขี่รถส่งของก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์นะครับ หรือ เวลาเราขี่ออกทริปอะเอ้ยเราอยากฟังเพลงนี้ว่ะ กดเข้าไปอ่ะสมมติว่า เพลงนี้เบื่อแล้วอยากเปลี่ยนก็กดตัวนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบครับ ถ้ามีคนโทรมาง่ายมากเลยอยู่ข้างปุ่มกดรับสายครับ เป็นปุ่มกดรับสายนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวเรื่องเสียงเราจะพูดกันอีกทีหนึ่งส่วนเจ้าตัวนี้ ลดเสียงนะครับ ลดเสียงหมุนไปข้างหน้าปุ๊บเด้งกลับเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเสียงลดตันหรือเสียงบวกตันจะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ เสียงบวก ก็เราลูดมาทางนี้ เห็นไหม ปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับคืนที่เดิมของมันเองนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ส่วน จะต้องคุยสมมติว่าขี่รถอยู่ จะต้องคุยกับรถคันข้างๆนะครับ จอดคุยกันข้างๆหรือจะคุยคนข้างหลัง แค่กดปุ่มกลางตรงนี้เลย ฟังเสียง ได้ยินไหมฮะ เพื่อปุ่มนี้เป็นเพื่อการหยุด stop เพลงนะครับหยุดการ play ของเพลง แล้วก็กด play ได้อีกครั้งนะครับ เพื่อจะสมมุติว่าเราจะคุยกับรถข้างกด stop พอเราคุยกันเสร็จเราจะขี่รถต่อแล้วกดปุ๊บมัน play นะ เดี๋ยวจะลองจับคู่บลูทูธให้ดูครับ ง่ายมากๆครับ พอเรามาพูดกันถึงเรื่องการจับคู่นะ ผมจะลองจับคู่ให้ดู เราก็กดเปิดก่อนนะครับ ประมาณสัก 3-5 วิกดค้างไว้เลย ปุ๊บ เห็นไหมไฟจะขึ้นเป็นน้ำเงินแดง น้ำเงินแดงคือสถานะจะบอกว่ายังไม่ได้จับคู่บลูทูธนะครับ ส่วนพอเราจะเข้าจับคู่บลูทูธเราเข้าที่โทรศัพท์ที่บลูทูธนะครับ กดเปิด ผมเคยจับคู่ไว้แล้วครับ มันจะง่ายมากนะครับ มันก็จะเขียนเป็นBT18 อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมท่านผู้ชม กดเข้าไป รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวไฟตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำเงินล้วนนะฮะ ก็กำลังเชื่อมต่ออยู่นะฮะ พอมันขึ้นว่าเชื่อมต่อใช้งานได้แล้วครับแบตเตอรี่ระดับแบตเตอรี่ก็จะบอกนะครับ อยู่ที่ เห็นไหม อยู่ที่ 90% นะฮะ โอเค แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ นี่คือเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์นะผมก็เปิดก่อนนะ แต่เสียงอ่ะมันยังไม่ได้ต่อนะผมจะลองเทสปุ่มให้ท่านผู้ชมดู ตอนนี้เพลงเล่นอยู่นะครับเห็นไหมเพลงเล่นอยู่ เดี๋ยวเอียงข้างดีกว่า ดูนะครับเพลงเล่นอยู่นะครับเวลาขยับอยู่เรื่อยๆนะครับ เห็นนะฮะผมจะกดเพิ่มเสียงให้ท่านผู้ชมดูโดยพร้อมๆกันเพิ่มเสียง ลดเสียงก่อน เห็นไหมลดเสียง เห็นไหมมันใช้งานได้จริงนะ อันนี้โฆษณา อันนี้จะกด เพิ่มเสียงดูนะเพิ่มเสียง อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมก็ขอพูดเพิ่มนะครับ ถ้าเราขยับนิดเดียวอย่างเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บคือการ ขยับเพลงไปข้างหน้าเว้ยเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะพอเราจะฟังเพลงที่เราฟังผ่านมาเราแค่กดแค่นี้พอ นิดเดียวเพลงจะเลื่อนอัตโนมัติเลยเอาดูคุณดู เอาดูนะผมจะเลื่อนนะดูภาพนะ ดูนะเนี่ยผมเลื่อนเดี๋ยวเอียงข้าง ผมเลื่อนนะดูนะนิดนึงปึ๊บ เปลี่ยนเพลง ปึ๊บ เปลี่ยนเพลงอาจจะกลับไปเพลงก่อนหน้าเมื่อกี้ เลื่อนไปทางบวกหน่อยนึง อันนี้คือการเปลี่ยนเพลงนะครับก็คือราคานี้แม่งคิดค้นมาได้ขนาดนี้ผมว่าคุ้มแล้ว ส่วนจะเพิ่มเสียงลดเสียงดูหมุนค้าง เห็นไหมเห็นไหมเพิ่มเสียง เห็นไหมเห็นไหมลดเสียงเห็นไหมดีไม่ดีดูเอาจากคลิปนี้ครับ โอเคส่วนเราจะหยุดเพลงนะครับตอนนี้เพลงเล่นอยู่เห็นไหมฮะ หยุดเพลงกดปุ่มไปเลยปึ๊บ เห็นไหมหยุด อาจจะกดเพลย์กด เห็นไหม คือราคาเนี่ยมันใช้งานได้จริงครับท่านผู้ชม ดีไม่ดีผมก็เลยจะมาพูดให้ฟังนะครับ ไม่ได้มาขายของผมไม่มีของให้จำหน่ายผมไม่มีอะไรนะคือผมเป็นผู้ใช้เองแล้วแบบอยากทำคลิปลง YouTube ก็ต้องทำอะ วิธีการใส่เดี๋ยวก็จะแบบ เร็วๆนะไม่มีอะไรมากมายโอเคส่วนเจ้าตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับขออธิบายที่ปุ่มเปิดปิดปุ่ม Siri ปุ่มรับสาย สัญญาณไฟแจ้งเตือนว่าจับคู่บลูทูธแล้วหรือยังไม่จับตรงนี้นะครับ หมุนไปข้างหน้าสุดลดเสียง หมุนมาหน่อยเดียวเปลี่ยนเพลง ไปเพลงก่อนหน้า หมุนมาทางขวาสุดคือเพิ่มเสียง หมุนมาทางขวาหน่อยหนึ่งคือเปลี่ยนเพลงถัดไป กดตรงกลางค้างกดตรงกลางแค่ทีเดียวเลยปุ๊บคือการ stop หรือหยุดเพลง ส่วนกดอีกที่ปุ๊บจะเป็นการ play เพลงหรือว่าเล่นเพลงต่อนะครับ
Okay.
แล้วแต่คนนะครับผมก็พูดให้ฟังแล้วนะฮะ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการติดเข้าหมวกกันน็อกนะครับโอเคเดี๋ยว ส่วนการติดเข้าหมวกกันน็อกครับเขาจะแถมตัวนี้มาให้ผมลืมบอกในกล่อง ก็จะเป็นกิ๊บหนีบอะเราหนีบเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็จะดึงจุกตรงนี้ออกมาจะเป็นไขควงเห็นไหม แล้วไขควงขันให้มันแน่นนะครับ ส่วนอย่างที่ผมบอกเป็นแม่เหล็กครับ ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวจะลอง จับคู่บลูทูธแล้วลองให้ฟังเพลงดู เนี่ยผมดูนะ ผมแค่วางแปะไปนะเนี่ยปุ๊บแม่งดูดเลย แล้วก็กดไปอีกหน่อยเพื่อให้ตีนตุ๊กแกทำงานนะครับ ในการติด ทีนี้แน่นตับเลย แล้วข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับ กันฝนนะฮะ แต่ไม่รู้เอาไปฟังใต้น้ำอาจจะกันหรือเปล่า แต่แค่ฝนมาแบบไม่แรงมากหรือ โดนฝนสัก10 ไป 20 นาทีอ่ะ ผมว่ากันได้นะ เพราะเห็นรีวิวหลายคนเขาก็บอกว่ากันน้ำนะฮะ แต่ผมยังไม่ได้ลองหรอก ผมก็ไม่รู้จะไปขี่ตากฝนทำไมนะฮะ อ่ะ พอเราติดเจ้ามันเสร็จ ติดเจ้าบลูทูธนี้เสร็จแล้วข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ใหญ่นะฮะ ทรงใหญ่มาก เหมาะกับผมนะ ผมเป็นคนตัวใหญ่ เป็นไง สวยไหม ผมอาจจะออกกล้องหน่อย เห็นไหม อ่ะ นี่ก็คือสวยนะครับ ส่วนเจ้าหูฟังง่ายๆเลยนะฮะ ดูไปพร้อมๆกันนะฮะ นี่เป็นมาอย่างนี้ เห็นไหมเห็นไหม ไม่ภาพไม่ชัดขออภัยนะครับ คือผมอยากให้มันทีเดียวจบเลย
Okay.
แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บ นะครับ มันจะแบบ ก็คือเอาเร็วที่สุดอะ เดี๋ยวก่อนนะ สายพันไปหมดเลยว่ะ ดีนะครับ จับคู่บลูทูธแล้วมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตพร้อมนะฮะ เราจะได้รู้ตลอดว่าแบตเราเหลือเท่าไหร่ แบตเจ้าตัวบลูทูธนะ ส่วนไมค์เนี่ยผมติดไว้แล้ว ผมก็แปะอย่างนี้ ปึ๊บ เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเวลาจะคุยแล้วก็สอดเข้าไปไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นไมค์ของกล้อง GoPro ผมนะครับ ใครอยากรู้ผมใช้ GoPro อะไรแล้ววิธีการติดตั้งยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมจะทำคลิปวิธีการติดตั้งแล้วก็บอกว่าการติด GoPro อย่างนี้ทรงลักษณะนี้องศายังไงนะครับ แล้วก็ใช้ GoPro อะไรนะ คอมเมนต์มาได้ ผมก็จะทำคลิปให้นะครับ ส่วนหูฟังง่ายๆเลยนะครับ พยายามใส่หมวกกันน็อกก่อนนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งนะครับ ว่าตรงไหนคือตรงไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันยิ่งใกล้หูเรามันจะยิ่งฟังชัดนะครับ แต่ผมได้วัดตำแหน่งไว้เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะฮะ ผมก็จำได้หมดแล้ว ถ้าเราวิ่งไว้ใกล้หูนะครับ รถท่อดังก็จะได้ยินเสียงชัดแจ๋วเลยนะฮะ แต่ก็อาจจะไม่ดีมากถึงราคาตัวหลายๆตังค์นะฮะ เพราะผมก็พูดไม่ได้หลายๆตังค์เนี่ยมันดีแค่ไหนนะ เพราะผมไม่มีตังค์ซื้อ ส่วนนี้ครับ เราก็ไม่ยากครับ เราเก็บสายไฟครับ ตามร่องหมวกกันน็อก โอ้โห มันง่ายมากเลยทุกคน จริง แล้วมันดูเท่อะ เฮ้ย มันดูแบบ เฮ้ย นี่แม่งมีอะไรวะ อะไรแบบเนี้ย แล้วแต่คนนะฮะ จะซื้อมาใช้งานหรือซื้อมาเท่ๆก็ได้นะ สำหรับผมใช้งานจริงนะครับ เวลาขับขี่ มันจะต้องใช้กับไอ้ตัวนี้เลยเว้ยผมก็ว่าจะทำคลิปรีวิวอยู่เนี่ย เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาฝนตกหลงกับเพื่อนครับต้องมา และอย่างอ่ะเราไปทางไกลอ่ะเราหลงอ่ะเรามีตัวเนี้ยคอยบอกเส้นทางต่อให้โทรศัพท์เราซุกอยู่ในโทรกระเป๋านะฝนตกอ่ะเขาก็ยังจะพูดบอก เส้นทางของเราว่าเราควรเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหรือตรงนะฮะมันมีประโยชน์มากเลยนะฮะ แล้วที่จับมือถือกับรถเนี่ยถ้ากันฝนด้วยแม่งยิ่งแจ๋วนะฮะเดี๋ยวก็จะทำคลิปรีวิวต่อไปอันนี้เอาให้เสร็จก่อน ก็สายไฟของเก็บแบบเร็วๆอย่างนี้นะฮะ เพราะถ้าเก็บสวยๆจะนานมากนะครับแล้วก็ใช้เวลาเยอะในการตัดต่อคลิปผมก็ว่าคลิปยาวไปมันก็จะไม่ดีแค่นี้ครับผมเสร็จแล้ว เห็นไหม ไม่มีอะไรเลยครับ ง่ายจัดผมไม่ต่อไอ้พวกตัวปรับเสียงอะไรอยู่แล้วฮะ อ่ะทีนี้ผมก็จะลอง เปิดเพลงให้ท่านผู้ชมฟัง เรามาฟังกันว่า ฟังเปล่าๆเนี่ยเพลงมันชัดไหม ฟังนะ
โอ้แม่เทพธิดาหล่นฟ้า
ฟัง
เจ้าหล่นมาตั้งแต่สวรรค์ชั้นใด หรือเหตุผิด
คุณคิดเอาดิครับว่า เสียงขนาดเนี้ยแล้วคุณสวมหมวกกันน็อกอ่ะ แล้วมันจะได้ยินชัดแค่ไหน จริงไหม ฟังอีกที
หลายคันอายได้เจ้า
เห็นไหม มันจะชัดแค่ไหนคุณคิดเอาดิ
แขนเจ้าย่างอ้อมบ้าน
ผมกดเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียง ลดเสียงเห็นไหมลดเสียงนะเอาเดี๋ยวกล้องไม่เห็น นี่ไว้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะปรับมุมกล้องก่อนนะเนี่ยลดเสียง ลดเสียงอ่ะลดเสียงมันก็จะไม่ค่อยได้ยินนะครับเดี๋ยวลองกดเพิ่มเสียงดู ได้ยินไหมฮะพอได้ยินไหม
เนาะมาเป็นแฟนอาย
เห็นไหม สมมติว่า stop กด stop ปุ๊บ กดได้นะครับที่ตัวบลูทูธเลยนะฮะกด stop กด play เห็นไหม อยากฟังเพลงถัดไปเวลาขี่รถอยู่กดแค่นี้พอหมุนแค่นี้พอปุ๊บเดียว เปลี่ยนเพลง อยากกลับไปเพลงเดิมหมุนนิดเดียวพอ กลับไปเพลงเดิมเลยเห็นไหมท่านผู้ชม ราคา600กว่าบาทอ่ะผมถามดิว่ามัน คุ้มไหมแต่ตัวนี้นะครับถ้าพูดถึงคำว่าอินเตอร์คอมนะครับซึ่งเป็นการบลูทูธกับบลูทูธด้วยกันและคุยกับคนข้างหลังนะครับไม่ได้นะครับตัวนี้ราคา600กว่าบาทอินเตอร์คอมไม่ได้นะครับ
Okay.
ก็ อินเตอร์คอมไม่ได้นะครับก็ส่วนการใครอยากจะอินเตอร์คอมอย่างที่เขาใช้กันอ่ะ ก็แค่เอาตัวเนี้ยบลูทูธกับโทรศัพท์เราโทรไลน์หาคนข้างหลังและคนข้างหลังใส่บลูทูธไว้ก็ได้นะครับเพราะคนข้างหลังไม่จำเป็นอะไรอยู่แล้วเราก็สามารถคุยข้างหลังได้แล้ว จริงไหม ก็ราคาเนี่ยไปหาซื้อกันเอาครับผมสั่งจากจีนเอานะ เสียงก็
ค่านามสกุลได้บ่คิดนำจักบาท
เดี๋ยวจะลองเปิดเพลงแบบเบสดังๆกันนะ ลองดูเบสมัน
คันบ่เว้าอยากเอาหมูน้อยโตหนึ่ง
ไม่รู้มันจะเข้าเปล่า
อ้ายยอมเสียเปรียบก็ได้
นี่คือเสียง ที่ผมเอา GoPro ไว้เข้าในหมวกกันน็อกนะ เป็น feel เหมือนกับว่าเราเอาหัวเข้าหมวกกันน็อกจริงๆ ดู เป็นไงครับ สภาพโดยรวมของเจ้าหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ คุณคิดเอาแล้วกัน แบตทน กันน้ำ เสียงพอได้ ใช้ได้เลย และสะดวกสบายในการกดปุ่มนะฮะ แทบไม่ต้องกดอะไรที่มือถือแล้ว ถึงท้ายคลิปแล้ว ก็รีวิวไปแล้ว พูดแบบที่พูดได้ไปแล้วนะฮะ วิธีการติดตั้งไปแล้ว เรามาพูดถึง ใช้จริงดีฝ่า ให้คะแนนตอนใช้จริงกันดีฝ่า มา คะแนนเนี่ยครับผม <coughs> สภาพนะ เอาสภาพโดยรวมของ อุปกรณ์ที่แถมมาก่อน ผมว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เป็นของพอใช้ดีอ่ะ คุณภาพเสียง เอานะ คุณภาพเสียง ถ้าขี่รถท่อเดิม เอาไปเต็ม10 ถ้าขี่รถท่อดัง เอาไป7คะแนนนะครับ เต็ม10นะฮะ แต่7คะแนนของผมอะรถท่อดังของผมอะ Z800 คือฟังรู้เรื่องนะครับ ไม่ใช่แบบมั่วไปหมดเลยไม่ใช่นะฮะ
Okay.
สภาพ เสียงให้ไปแล้วนะฮะ แล้วสภาพการดีไซน์ของตัวของเขานะฮะ ผมให้เลย10เต็ม10 เพราะผมชอบทรงนี้ครับ มันเหมือนฮีโร่แอนมงแอนแมนอะไรแบบเนี้ย คือแบบมันเท่อะ มันเท่เลย อยู่ที่คนชอบมีหลายสีไปเลือกเอานะ ไม่ได้ขายนะครับ แต่รีวิว ความอึดทนของแบตก็ เอาไป10เต็ม10เลย ทนมากครับ ไม่ว่าจะออกทริปไปกลับยังไงแม่งก็ทน นะฮะ ก็ พูดไปแล้วนะครับ ว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ เสียงเบสก็โอเคครับ พอมีครับ ไม่ถึงกับดีจัดนะฮะ ก็สภาพโดยรวมๆมาให้แล้วครับ ก็เอาได้ครับ ไม่ขี้เหร่ราคา600 700เนี่ย ไม่ขี้เหร่ครับ แล้วมันมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่ออกทริปคนเดียว หรือจะหลงกับเพื่อนเงี้ย หรือหลงตอนฝนตกเนี่ย แม่งโคตรมีประโยชน์เลย ผมบอกเลย มันยังบอกเส้นทางเราได้ถูกไง
Okay.
ส่วน EP ต่อไปนะครับ ผมก็จะ อาจจะทำคลิปแบบเป็นแนวรถยนต์มั่งก็ได้นะครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกก็อาจจะทำคลิปเกี่ยวกับรถยนต์นะฮะ ส่วนคลิปนี้นะครับ ท้ายคลิปแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมผมจนมาถึงท้ายคลิป ก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์ไม่ดีกว่าท้ายคลิปแล้วกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม EP ต่อไปนะครับและคอมเมนต์มาอยากให้ทำคลิปอะไร บางคลิปที่บางคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์มานะครับ บางทีผมก็อยากจะทำนะแต่ว่ารายละเอียดผมไม่แน่นพอผมก็เลยยังไม่กล้าทำนะครับ ผมอยากให้รายละเอียดผมแน่นจริงๆนะฮะ คอมเมนต์มาครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และจะทำตามนะครับถ้าทำได้นะครับ ก็ ติดตาม EP ต่อไปผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ท้ายคลิปแล้วต้องขอบคุณสวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้อง Z8 ทุกท่านนะครับช่วงนี้ เป็นช่วงที่ เจอพายุนะครับน้ำท่วมบ่อยนะครับก็ขอให้ ดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะครับโอเคครับท้ายคลิปแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตาม EP ต่อไปของผมนะครับขอบคุณครับฝากช่องไว้ด้วยนะครับ YCS Racing นะครับ โอเค จบกับเจ้าบลูทูธไปแล้วนะครับ